สำบายดี สบายดีพี่น้อง พี่น้องรดน้ำต้นไม้นำเฮา มาจ้าพี่น้อง รดน้ำต้นไม้พี่น้อง บ้านเจ้านายต้นไม้หลายๆ พี่น้อง เบิ่งแน่ เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พี่น้องเบิ่งแน่ ต้นมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้นะพี่น้อง ต้นอ่องลอง ใบไม้กะหลายพี่น้องเอ้ย บ้านเจ้านายเฮา ใบไม้หลาย นี่ต้นมะม่วงพี่น้องเอ้ย โอ้ มาพี่น้อง รดน้ำต้นไม้นำเฮา รดไม้ ไล่ไปแล้วพี่น้อง รดน้ำต้นไม้ยามแลงๆ พี่น้อง แบบเจ้านายเพิ่นมักต้นไม้นะพี่น้อง จักต้นหยัง อันนี้ซื้อตั้งแพงพี่น้อง มาปลูกนี่ ต้นตั้งแพง เฮาจำบ่ได้ว่าต้นเท่าไหร่ เพิ่นซื้อมานานแหละ มันบ่มีราก มันบ่มีราก อันนั้นของว่ารากแก้ว บ่มีพี่น้อง นี่พี่น้อง มันเลยบ่งามนะพี่น้อง บ่ได้เกิดธรรมชาติเนาะ ต้นใหญ่ยังมาปลูก มาพี่น้อง รดน้ำต้นไม้นำเฮา ใบไม้ก็หลายๆ พี่น้อง บ้านยายเฮาอะ จนเฮาเมื่อยกวาดเลย มาพี่น้อง ต้นละมุดเวลามันเป็นนี่ดกอยู่ได้พี่น้อง ละมุดนี่ ละมุดลำไยเนาะพี่น้อง เวลาเป็นนี่ดกดกพี่น้องเอ้ย พี่น้องรดน้ำต้นไม้นำเฮา มีแต่ใบไม้ ต้นนี้ออกดอกงามเลยนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวดอกมันนะ แต่ว่ามันร่วง มันร่วงเยอะเลย ครั้งก่อนมันออกดอกเต็มต้น เฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่เป็นคนมักต้นไม้อะนะพี่น้อง นายละเป็นคนมักต้นไม้ นี่ต้นอ่องลองพี่น้อง ถ้าออกลูกนี่ดกเลยพี่น้องเอ้ย แต่ปีนี้ยังบ่เห็นออกดอกเลยอ่องลอง ใกล้ถนนนะพี่น้อง ได้ยินเสียงรถ นี่ต้นชมพู่พี่น้อง เวลาเป็นกะ โอ้โห ดอกอะนะ ดอกทั้งดอกทั้งหมาก ร่วงเต็มพื้นเลย แบบบ่ได้อันฉีดยาหรือหยังนะพี่น้อง มันก็เลยแมงอะนะ บางลูกกินบ่ได้ บางลูกกินได้ ตรงนี้ถนนพี่น้องนี่ ซอยออกไปถนนใหญ่นะ นี่มันผึ้งนะพี่น้อง ความอันนั้นพี่น้อง อันตั้งหลายปีได้พี่น้องเอ้ย มันยังบ่ไป เห็นบ่พี่น้อง ดำๆ น่ะนะพี่น้องอะ ดำๆ น่ะ 3 ปี 4 ปีได้พี่น้องเอ้ย มันยังบ่ไป เด้อพี่น้อง เท่านี้เด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดีเด้อ สบายดี